อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนครับ
โรงเรียนใช่ไหม
ครับ
โรงเรียน
เป็นอาคารอเนกประสงค์
โรงเรียนครับ ที่ที่ดูไว้เป็น
ก็โรงเรียนมีงบน้อยครับก็เลยดูบีวี
อ๋อดูงบอ่ะ
ครับดูงบโรงเรียนครับมีแค่นี้ครับ
อ๋องบ
ไม่ใช่ว่าดูอะไรครับดูงบโรงเรียนครับโรงเรียนมีงบอยู่ประมาณอยู่อยู่ประมาณเนี้ยผอก็บอกหาเครื่องเสียงมาไว้
ก็ใช่
ให้โรงเรียนใช้ในกิจกรรมหมื่นกว่าบาทเองครับ
ไว้มีงบเท่าไหร่อ่ะ แหมมีสักหน่อยได้เสียงกลางโรงแรมด้วย เสียงกลางโรงแรมก็เสียงตัวเนี้ย
ใช่ครับ
เนี่ยนะเสียงตัวเนี้ยก็เพราะว่าตัวลงปีตัวสองหมื่นหนึ่งเก้าร้อย จะได้มีซับเบสได้เสียงกลางตัวตัวนี้เลยฮะ
เก้าร้อย
สองหมื่นหนึ่งห้าร้อย มารับเองลดให้สี่ร้อยจะได้เสียงกลางตัวที่ฟังนี่เลย แต่เบสนี่เราเลือกได้
แล้วแต่ อ๋อแล้วถ้าเสียงกลางตัวนี้มันเป็นยังไงครับเป็นตัวบีวีมัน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 
ในชุดหมื่นห้าเก้าร้อยใช่ไหมมันเสียงกลางธรรมดา
กว่า
มันเป็นเสียงกลางสามร้อยวัตต์ธรรมดาไม่มี network ไม่เกี่ยว หมื่นห้าเก้าร้อยอ่ะ ตอนนี้เนี่ยถ้าเสียงกลางโรงแรมอ่ะ จะต้องเพิ่มมาอีกอ่ะอีก สองสองใบห้าพันหก ปกติทำส่งโรงแรมอยู่ใบละสี่พันแปดก็สิบนะจะได้เสียงนี้เลยดอกตัวล่างสิบสิบห้า สิบห้าแต่ตู้หมื่นห้าเก้าไอจะไม่ได้ไม่ได้เบรกไม่ได้ซับเบรกตัวนี้นะจะได้ตัวธรรมดา
ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบ เริ่มโตเต็มเศร้าเบ้าไม่พอใครใครก็อยากจะลิ้มลองบุษบาสวดทรงสวยเกินใคร ให้เขาแดะให้เขาดมเสร็จแล้วก็ส้มหรือไทยเขาได้ฟัดเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่
มาจากโรงแรมอะไรครับพอ
โอ้โหผมไม่ได้มาโรงเรียนวัดดอนเจดีย์ครับอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี
ดอนเจดีย์สุดเอ๊ะ จออยู่เมืองกาญ
ครับผม
นี่รองพอ
ไม่ใช่ค่ะเป็นครูธรรมดา
เธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวมั้งไหมพอเขาชื่นพอเขาชมเธออย่าไปหลงงมงายที่เขาแลงว่าแค่คารมคมคายเขานั้นหวังอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม เป็นดังดอกไม้ ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่ยิ่งนานไปทางแรง
ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแต่สตรีมือสองสงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ ยอดดวงใจได้โปรดรับรักพี่ได้ไหม พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพมาลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีมุ่งหมาย นอกจากคนดี ที่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจที่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง เธอเคยผ่านมือผู้ชายแต่สตรีมือสอง
ต้องสองเส้นใช่ไหมครับข้างล่าง
จากจาก power มาเนี่ยดูเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย
ครับ power power เนี่ยผมว่าไม่ไกลแล้วก็ power ประมาณ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
power เข้ากับตัวตัวตัวแรกเนี่ยตัวแรกมันจะอยู่ประมาณ สี่เมตรเป็นสามเมตรก็ได้ครับ จาก power ครับแต่จากอีกตัวหนึ่งจากตู้นี้เป็นตู้ละสิบห้าเมตรครับเพราะมันเพราะมันเป็นอาคารที่ส่งกว้าง
สิบห้าเมตรแล้ว ก็สิบห้าเมตรสองสองเส้น
ใช่ครับใช่ไหมตั้ม
แต่ว่า
เอาสิบห้าเมตรสองเส้นนะ
สิบห้าเมตรใช่ครับ
สิบห้าเมตรสองเส้นแล้วก็
สิบห้าเมตรสองเส้นแล้วก็
แล้วก็ อ่าสามเมตรไหมสามเมตรสองเส้น
อ่า
สามเมตร
มีมีห้าเมตร
อ่ะห้าเมตรสองเส้นครับ
ห้าเมตรสองเส้นนะ
ครับอ่าถูกไหม
ใช่เพราะว่า
ห้าเมตรเข้าตัวตู้กลางตัว
เพราะว่าไปนู้นมันต้องต้องเซน
อืม
แล้วก็แล้วก็แล้วก็ ห้าเมตรเลย
ห้าเมตรเขาจากจากแอมเข้านี่เข้านี่เข้านี่
ห้าเมตรเส้นเดียว เออ
แอมสองตัว
ต่อใช่ไอ้ไอ้ตัวนี้เอาห้าเมตร
ครับ
ไอ้ที่ที่จาก power มาเข้าเข้าเครื่อง
อ่าเข้าลำโพงห้าเมตรครับ
ห้าเมตรสองเส้น
ครับสองเส้นครับ
แล้วก็สิบห้าเมตรสองเส้น
จาก ครับสิบห้าเมตรสองเส้น
สิบห้าเมตรสองเส้นแล้วก็ สายทีวีเอาไหม ทีวี
ตรงไหมตรงนี้
เออไปตั้งที่
มันมาดูมันแล้วแล้ว
สายสายทีวีเอาไหม
มันจะได้ตัวไหนมั้งครับเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เนี่ยได้นี่เลยได้ตัวที่เปิดเนี่ย
อ่า อ่าได้ตัวนี้อ่าตัวนี้ครับอ่า
นี่เลยแล้วเดี๋ยวเปลี่ยน
ต้องสอนไหม
สายไม่ก็คือสายเนี่ยไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาสายตัวเนี้ย
ครับ
จะได้เป็นห้าเมตรสองเส้น
ครับ
แล้วก็ซื้อสายสิบห้าเมตรสองเส้น
ครับ
แต่สิบห้าเมตรเสียตังค์แค่สิบสามเมตรเองเพราะอยู่ในชุดมันสองเมตรอยู่แล้ว
โอ้ได้ครับ
อืม
ครับ
ห้าเมตรเสียตังค์แค่สามเมตร
ครับ
เบสเบสวิ่งไป
กลางกลางก็วิ่งเข้าเข้าตู้นี่ไง
กลางอ่าแล้วก็เอากลางพ่วง
อ่า
เบรกเบรกพ่วง
เบียดพ่วง เดี๋ยวมาปรับหน้านะครับเดี๋ยวโก้เดี๋ยวโก้เดี๋ยวโก้
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เดี๋ยวเอาไปอย่างเงี้ยเลย คือคือเดี๋ยวยก ยกยกออกไปอย่างนี้เลยไม่ไม่ถอดอะไรทั้งนั้น
อ๋อ ครับ อ๋อได้ครับครับ
เนี่ยจะไม่ถอดไปเชื่อมต่อบลูทูธ
ครับ
ของ
เส้นต่อ
เชื่อมต่อบลูทูธอ่าเชื่อมต่อได้เลยเดี๋ยวเอาของที่เอาก่อนเชื่อมต่อบลูทูธ บี ดี Speaker อ่าเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยฮะ
มันต้องสั้นเส้นหนึ่งยาวเส้นหนึ่งของอยู่ใต้เส้น ต้องยาวตรงไหนยาวเท่ากัน
อ๋อกดตัวไหนครับกดตัวนี้อ๋อขึ้นบลูทูธ
กดกดที่โหมดเนี่ย
อ๋อครับ
กดที่โหมดแล้วบลูทูธขึ้น
เออทุกมัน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 ต้องวิ่ง มันต้องวิ่งจากนี้ไปนู้นไปนู้นหนึ่งเซน แล้ววิ่งจากตรงตรงไปนู้นหนึ่งเซนเป็นสองเซน
เอ้ยตั้มแต่พอเราออกข้างนอกอะมันต้องเท่ากันอันนั้นอยู่กลางอยู่ดี
ใช่
เวลาอยู่สนามเราต้องเท่ากันแล้วถูกแล้ว
แต่ทุกด้านหรอกเอาไปห้าเมตรไปก็ได้เพราะว่าเราก็อยู่ฝั่ง คนละฝั่งกับกับเต็มอืม ห้าเมตรสองเซน ปลูกเส้นถึงกับเส้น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 กลางเส้นเส้นเบส
Oh my god.
แล้วก็ เสียบจากนี้
เอาเชื่อมเชื่อม
ใช่ไหม
เชื่อมจากเอ
นี้ฝั่งนู้นแล้วก็เสียบกับ
วี Switcher เปิดเพลง
กับกับกับนู้นฝั่งนี้เออ
เบาๆนะ
ดูไหนก็ได้
อย่างละสองเซน
ดูไหนก็ได้
อ่ะเปิด
ห้าเมตรสองเซน
ดู
เปิด volume ให้หมดเลย
แล้วเราเอาตัวนู้นใช่ไหม
บี วีไง
ในตัว
โอ้ถึงกามเทพต้องเกลียดขี้หน้าเราแล้วใช่ไหม เกิดความรักครั้งใดบ่เคยได้ลุ้น อยากจะเจอเนื้อคู่แต่ดันไปเจอเนื้อตนโดนเขาต้มซะจนเกือบเปื่อย ตาย
เหมือนกามเทพมันลองใจ
เอาวางเอาวางไว้ใกล้ๆอย่าไปไกล
พระเอกนักรักผู้กลายเป็นศพตอนจบเหมือนในละครไทย เกี่ยวดองก็ได้แต่เจ็บกระดองใจ จะบินตอมดอกไม้กับเขาแมงเม่าดันบินเขาก่อไฟ เคยคิดว่ารักคุณของยอมใหญ่แต่ใหญ่พบรักที่มีไว้หลอกน้ำตาเราต้องไปเช็ดหัวเขาเพราะเขาให้เราดินน้ำใต้ศอกก็เกิดมาเป็นไม้เนื้อจะวางไม้ปองอะไรไม้ดอกกุหลาบความรักที่เขาให้กันไม่ควรจะหวังอะไรไว้หรอก
สวมเขาแต่ว่าเขาได้สวมกอดน้องเฝ้าคือพอแต่อายก็สอดไปฮอดเขาว่าสิไปหาไผคนที่ช้ำก็คือเฮาต้องมาคอยปวดหัวกุมหากุหลาบละเด้อพอแล้วหักไปช้ำไปเจ็บมาจนหัวใจเซเวมาหลอกให้หักแล้วน้องก็โดนเทหัวใจสิเพก็มาจากบ่คุ้มครองกุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทนหัวใจเฮ็ดจังใดก็บ่เคยสมหวังมองทุกคนพอ หัวใจมันสิพังบ่มีไผฮักก็บ่เป็นหยัง จบเจือ